สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับ ทำไมช่างไฟยังไม่มานะครับ นี่ ดูครับ ระยงระยางเต็มหมดครับ งานมันไป 50% แล้วครับ แต่ช่างไฟเราลงทุนมากครับ สั่ง manual ครับ สั่งไดอะแกรมของจิก้าตัวนี้นะครับ ซื้อเพิ่มอีก เห็นถามว่าซื้อเท่าไหร่ บอกว่า 800 มั้งครับ ซื้อไดอะแกรมเพิ่มครับ ดู manual ดูวงจรครับ เพราะว่าเห็นบ่นว่าระบบแอร์ไม่ทำงานนะครับ ระบบแอร์ทำแต่แอร์ตัวหลังครับ แต่ตัวหน้านี่ยังไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เห็นใจช่างครับ มัน แต่ช่างบอกเต็มที่ครับ ยังไงก็ทำให้เสร็จแน่นอนครับ ผมก็เลยมารอช่างนี่ครับ ว่าจะออกมาแล้วครับ บอกว่ารอไดอะแกรมอยู่ครับ ชุด manual คู่มือยังไม่มาครับ สั่งเขาไปแล้ว รอเขาส่งไฟล์มาให้ครับ รื้อระบบไปหมดครับ ทั้งหน้าทั้ง เดี๋ยวจัดให้เสี่ยท็อปเต็มที่ครับ ยังไงก็ต้องทำให้เสร็จครับ เพราะว่ารับงานไว้แล้วครับ เขาบอกว่ายาก แต่ต้องทำให้ได้ครับ ดูครับ ใจเย็นเด้อเสี่ยท็อปเด้อ เดี๋ยวก็แล้ว ไม่มีปัญหาครับ บางคอมเมนต์นะครับ บอกว่าช่างไม่เก่ง ช่างไม่เก่ง เอาช่างเก่งๆ บอกว่าพูดถึงอยู่ไหนไม่รู้ครับ บอกว่าอยู่ไหน ห่างจากนี่ไปประมาณ 100 กว่ากิโลนะครับ คุณว่าถ้าช่างเก่ง ช่างทำได้ ถามว่า เขาจะบวกราคาคุณเท่าไหร่ครับ ถ้าราคาทำนะครับ ราคาค่าแรงนะครับ กว่าเขาจะมาถึง มันพูดได้นะครับ สมมติว่าช่างนี้อยู่นี่ อยู่กรุงเทพเอง ผมถามว่าช่างเก่ง 10,000 ช่างที่เก่งๆนะครับ ไม่ใช่พี่เก่งนะครับ คนละเรื่องนะครับ 10,000 เขาจะมาทำให้ไหมครับ อันนี้ราคาเราก็พูดกันแบบตรงๆนะครับ อันนี้ค่าแรงช่างค่าอะไรก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดครับ แต่เพื่อนผมเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จัดให้พิเศษสำหรับเสี่ยท็อปอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ราคาพิเศษนะครับ เดี๋ยวกันเองที่สุดนะครับ เราต้องช่วยเหลือกัน วันหนึ่งเราก็ต้องได้อาศัยเสี่ยท็อปเหมือนเดิมครับ พึ่งพากันครับ ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องกลัวครับ มันยากแต่ถามแล้วครับ ไอเราก็เป็นห่วงทั้งสองฝ่ายนะ เพราะว่าผมก็เป็นคนกลางครับ ผมเป็นคนพาช่างมา เรากลัวว่า งานมันยากแล้วก็มันไม่คุ้มมันเสียเวลาเขาที่จริงเขาทำได้หมดแหละครับแต่ว่ามันต้องดูระยะเวลาที่การทำนะครับ ว่ากว่าจะหาวงจรแต่ละตัวเจอนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรอะไรก็ไม่ครบครับ แล้วก็ไอชุดแอร์ตัวนี้ครับมันไม่ทำงานครับ นี่ไอชุดกล่องแอร์ตัวนี้มันไม่ทำงานครับ แต่ไอตัวหลังตัวเดิมๆของเสี่ยท็อปมันทำงานได้นี่ตัวนี้ ได้ปกติแต่สัญญาณมันไม่ขึ้นที่ ตัวนี้มันเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีที่ มอเตอร์ครับมอเตอร์ดับเครื่องมันเป็นมอเตอร์ดึงดับครับ ตัวนี้ เราก็เกรงใจทั้งสองฝ่ายครับเราก็ไม่อยากให้เพื่อนเสียเวลาแล้วก็ไม่อยากให้เสี่ยท็อปเสียเยอะด้วยครับมันบางที ดูแล้วครับ ดูชุดปลั๊กชุดอะไรเนี่ย นี่ชุดปลั๊กมันตัดออกหมดแล้วครับนี่มันไปกองอยู่นู่นครับก็คือ ชุด แค่ ชุดมอเตอร์ดึงดับนี้ ก็สาย5 เส้นแล้วครับกว่าจะดึงมาจากเครื่องมาเพราะว่าสายมันตัดทิ้งหมดแล้วครับ มันต้องดึงสั่งสวิตช์มาจากตัวนี้มาเพื่อที่จะดึงดับครับเพราะว่าคันนี้ไม่ใช่สายดึงดับครับเป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์ดึงดับครับก็คือปิดสวิตช์กุญแจรถมันจะดับเลย อันนี้ก็คุยกับเพื่อนนะครับเกรงใจเพื่อนเหมือนกันครับ แต่ เราก็เกรงใจเสี่ยท็อปด้วยครับกลัวว่าราคาทำมันจะเยอะ อันนี้ เราก็ต้องเข้าใจหรือว่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายครับ บางทีเราก็ไม่อยากให้เสี่ยท็อปเสียเยอะ แล้วก็ ถ้ามันยากแล้วก็เพื่อนผมก็สองคนนะครับเขาเปิดร้านคนละร้านนะครับคนหนึ่งอยู่ร้านแอร์คนหนึ่งอยู่ร้านไฟนะครับ เขาปิดร้านสองร้านเขามาทำให้คันนี้นะครับ อันนี้ก็ทำความเข้าใจ FC นิดหนึ่งนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ยังไม่มานะครับเที่ยงกว่าก็รอคู่มือโลเมนวลอยู่ครับ มันจะได้ง่ายครับมันจะได้เร็วเพราะว่า มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ในแผงในผังมันเป็นภาษาญี่ปุ่นเวลาใช้แอปแปล มันก็แปลไปมั่วครับมันไม่เหมือนภาษาอังกฤษครับ ถ้าภาษาอังกฤษมันจะตามตัวหน่อย มันก็จะง่ายไปหน่อยหนึ่งครับ ช่างก็เลยบอกว่ารอ แต่ยังไงก็จะทำให้เสร็จแน่นอนครับ สำหรับบางคนบอกว่าช่างไม่เก่งหรือว่าช่างที่นี่ที่นั่นเก่งครับเก่งจริงครับคนเก่งมีเยอะครับแต่ว่า ถามว่าช่างที่เก่งเขาจะทำถูกทำแพงแค่นั้นนะครับมันต้องดูตรงนี้ด้วยครับ แล้วระยะทางที่เขามาเขาจะมาทำให้ไหม มันหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับ อันนี้เราก็ทีมงานกันเองหมดครับ เราอยู่สายเดียวกันก็ต้องช่วยกันครับ เพราะว่ารถอยู่ที่ร้านเขาก็มีครับเขายังทำไม่เสร็จเลยครับอะไรเขาก็มาแล้ว แต่เขารับปากแล้วครับว่าจะทำรถเสียท็อปให้เสร็จ ต้องเสร็จครับ ไม่เสร็จเขาไม่ยอม อันนี้เสียท็อปสบายใจได้ครับทำให้เสร็จแน่นอน เรื่องราคาก็ยังไม่รู้ครับ เขาว่ายังทำไม่เสร็จ แต่เรทเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้ครับต้องรอดูครับ นี่เขากลุ้มใจกับตัวนี้นะครับ ไอ้ปลั๊กมันไปหมดแล้วครับนี่มันเหลือแค่เนี่ย ไอ้มอเตอร์ดึงดับนี่ครับ บอกวงจรหัวต่ำกับหัวสูงคนละแบบอีก ก็ยังไม่รู้ครับ น่าจะบ่ายๆนะครับช่างถึงจะมาครับ เพราะว่าเก็บงานที่ร้านอยู่ครับ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับเสียท็อป วันที่28 29พอดีครับทัน ก็จะเก็บให้ทันงานนะครับนี่ ช่างไฟครับ
แล้วเตาเดิมมันมีไหมแบบ50ที่เป็นเตาไอเสียเดิมเลย ใช่ของคือผมอยากได้โล่ง
เอาไปยังรู้ไป
นี่ครับก้นตัดครับนี่บักตัดนี่จำได้อยู่
บ่แม่น
จำได้อยู่ครับบางนี้แล้วมันตัดออก
ไอ้ ฟุก
บักฟุกบอก
ไว้เลื่อนหมู่นี่ได้ล่ะบายไฟบ่ได้บายหมู่ได้ล่ะ
แต่งานมัน 50% ครับเหลือแค่จำเข้าแล้วก็รอบ นี้เสียท็อปบอกว่ามันขึ้นแต่ไม้นะครับรอบเครื่องไม่เกี่ยวครับ เอาแค่ไม้เอาแค่ เกน้ำมัน
นั่นแหละอันนี้คือติดแบบติดเป็นเนื้อเหล็กเดียวกันเลยนะคือตอกยังไงก็ไม่ออก จนได้เอาเกียร์เกี่ยว เห็นไหมเศษที่ผมให้ไปคือเขาล่าใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไปลองที่ลองมาดูว่า ละลาย ไม่รถที่ส่งไปได้2 โลนะพี่
ดูการเดิน safe เกียร์เขาเอ๊ะเบิ่ง มีการโค้งหลบอินเตอร์ล่างหลบอินเตอร์บน
เออแล้วแกนมันแรง
แงกขา เกียร์ยงครับเกียร์ยงครับ
ส่งไอเสียส่ง
เอาเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะรอช่างมาก่อนครับ ก็ใคร มีคู่มือจีก้าหัวสูงนะครับขอด้วยนะครับขอ manual นะครับ ใครที่ส่งไปบอกว่ามันส่งจีก้าหัวต่ำครับมันบอกว่าโปรแกรมคนละตัวครับนี่วงจรคนละแบบกันอีกไม่รู้มันเป็นไร เอาใครรู้ก็แนะนำเพิ่มเติมเข้ามาครับ ช่วยกันครับ เราก็ช่วยกันทั้งทีมงานครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ